และท่านผู้ชมคะสัปดาห์นี้เราได้เรียนเชิญท่านทูตมาชมโรงกรองน้ำกันแล้วนะคะน่าสนใจมากทีเดียวละค่ะ และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะช่วงน้ำคือชีวิตและนี่ก็คือที่กรองน้ำนะคะสำคัญมากจุดนี้ค่ะเราไปดูข้างในกันไป ค่ะคุณผู้ชมท่านทูตให้ความสนใจกันมากทีเดียวนะคะ สงสัยว่าเป็นหนังหรือเปล่าไปเลยป่ะแต่ของโบราณนี่ ใช้กันมาอย่างนานทีเดียวเขาคงนานๆเปลี่ยนทีใช่ไหม ความอดทนอะไรต่างๆเนี่ยจะมีมากกว่าในยุคสมัยนี้ คุณผู้ชมคะขึ้นมาบนนี้ก็เห็นสีสันมากมายเลยสีเขียวสีเหลืองสีชมพูจริงๆแล้วคือการสื่อสารระหว่างชาวต่างชาติและคนไทยในสมัยโบราณเจ้าหน้าที่ในการที่จะทำงาน ที่โรงกรองน้ำนี้นะคะคุณผู้ชมคะเดิมเนี่ยเขาก็ติดตั้งเครื่องกรองน้ำแบบอเมริกันนะคะที่เรียกกันว่า UL filter ซึ่งก็มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 5.20 เมตรนะคะจำนวนทั้งสิ้นก็ 12 เครื่องทีเดียวละค่ะ สรุปนะคะคุณผู้ชมคะว่าทำไมถึงมีหลายๆสีนั้นก็คือการแสดงสื่อสารระหว่างนายช่างชาวต่างชาติกับนายช่างไทยแหละค่ะเช่นสีฟ้าคือการล้างบ่อกรองสีชมพูก็มีไว้สำหรับการจ่ายน้ำ ส่วนสีเหลืองนั้นนะคะก็คือการล้างบ่อกรองอีกครั้งหนึ่งแหละค่ะสีเขียวคือการเปิดน้ำเข้าสีเทาคือการระบายน้ำออกนั่นเองนะคะ สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมคะเราจะไม่เห็นว่าน้ำสะอาดบริสุทธิ์ที่เราใช้กันอยู่ตรงไหนอย่างไรนะคะ แล้วก็มีคำถามอีกนะคะคุณผู้ชมคะคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือทำไมถึงได้มีแท่นหลายๆสีกันคะ ทราบแล้ว SMS ตอบมาที่ 0816495656 นะคะมารับรางวัลกันได้เลยค่ะ